กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวแอร์ชัยบุรีเมิดสู่คู่สู่คนกันแล้วกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบบ่าวแอร์ชัยบุรีกะอยู่ในยามเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้กะมาหาน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ กะตามที่ FC รอคอยมานานพี่น้องเอ้ยเนาะ กะย่านบ่าวแอร์เนี่ยลืมมันน้องลืมหยังพี่น้องเอ้ย กะเพิ่นบอกบ่าวแอร์ว่ามาหาน้องหานุ่งแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเห็นน้องสายไหมเพิ่นเห็นชุดก่อนกะจะจ้อยดำๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าช่วงนี้กะเพิ่นก็ยามนาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าไอ้เพิ่นดำไฮ่ดำนาหรือยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่าวแอร์กะคาเวียกแน่พี่น้องเอ้ย อยู่ในเฮือนในซานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกะมีธุรกิจของตัวเองพี่น้องเอ้ย กะเฮาสิมาถ่ายยูทูบ กะช่วงนี้มันกะยูทูบเบอร์เฮากะหลายท่านเนาะ กะบัดนี้กะวิวมันกะบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวแอร์ก็เลยมีธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เป็นของตัวเอง กะญาติเวียกญาติหยังมาแน่พี่น้องเอ้ย กะมาแวะมาหาน้องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมื้อนี้กะเวียกบ่หลายปานใด ก็เลยว่ามาหาน้องพี่น้องเอ้ย กะซื้ออันอยู่อันกินมาฝากเพิ่น เพราะว่าไอ้บ่าวแอร์กะมากะแต่ดนนะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อันเอาอันอิหยังมาให้น้องเนาะ กับมากับบ่าวแจ็คตอนนั้นพี่น้องเอ้ย กะมาสองคน กะเห็นน้องเพิ่นจ้อยเพิ่นดำแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีกะมาฮอดบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง กะมาฮอดบ้านเพิ่น กะน้าสาวเพิ่นกะออกไปนำเอาน้องอยู่นาพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแอร์สิขี่รถออกไปกะออกไปบ่ได้พี่น้อง มันว่าช่วงนี้หน้าฝนขี้ตมเนาะ เอารถใหญ่ออกไปกะบ่ได้พี่น้อง ทางมันล่ม ก็เลยนั่งท่าอยู่ในฮ่มม่วงอยู่เฮือนเก่าเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเนาะ นี่นะ นั่งท่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าอันน้องสิมาฮอดจักโมงพี่น้องเนาะ กะมาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งว่าน้องสิเป็นจั่งใด สิงาม หรือว่าสิจ้อยสิดำคือเก่าพี่น้องเนาะ ไปรอชมพร้อมกัน นี่สายไหมมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว น้าสาวไปนำเอา เวลามาไส สบายดีแล้ว สบายดี พี่มานั่งอยู่พี่ ไม่เจอกันนาน จะไปไฮ่นาล่ะ
ไปดำนา
ดำนาเองบ่ เวลาติดหมากระเบิดแล้ว คือจ้อยแฮงแท้เด้อนะ คือจ้อยดำแฮงฮะ
ยังบ่กินข้าวเนาะ
บ่กินข้าว เป็นหยังคือบ่กินข้าว
บ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน เวลาโทรศัพท์คือใช้บ่ได้
ฮะ
โทรศัพท์คือโทรติดต่อหาเจ้าบ่ได้
มันตกน้ำ
ตกน้ำ เจ้าเฮ็ดตกบ่หรือไผตก
เฮานี่เฮากำลังถือเข้าห้องน้ำกำลังกดถ่ายถ่ายแล้วเพราะว่าตกน้ำเลย
ตกโถส้วมบ่
โดย
นะเจ้าไปถือไปนำมันตกโถส้วมหรือว่าตกใส่น้ำไม่เชื่อ
ตกใส่น้ำซื่อๆตกใส่
พื้นบ่
โดย ตกใส่พื้นมันตกใส่น้ำนั่นแหละ ตกใส่พื้นมันก็เลยแตก
ปีนี้เฮ็ดนาบ่หรือว่าจั่งใดล่ะ
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหันไปยังไสนาซะ
อ้าวดำนารับจ้างเขา
ดำนารับจ้างเขา เจ้านะ
อ้าวเชื่อ
<laughs> เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดจ้างเจ้านะ
มือละ6,000มือละ8,000
6,000 กีบนี่บ่ ผู้สาวอ้าย <laughs> ไอ้เพิ่นจ้างลูกก้าหรือจ้างดำนาจ้างเจ้านะ
จ้างอันนี้ก็
เพิ่นจ้างเจ้าลูกก้าหรือดำนา
ดำนา
ดำนาดำในมือจักมัดน้อยๆบัดนี้ อุ้มมันกล้าแพ้อยู่บ่
มัดอยู่
ฮะ อุ้มเอาบ่หรือขวาเอา
แพ้ ขวาเอา
ดำบ่
ดำ
ใช้เงินมาปั่นกันก็เงินรับจ้างอะ
ยังบ่ได้แล้ว
ยังบ่แล้ว
ไถนาล่ะ ยังบ่ได้
ยังบ่ได้ เอ้าปกติเขาดำแล้วเขาก็ให้เลยแม่นบ่
อ้าวยังบ่ทันแล้ว
<laughs> แล้วบ่ เออ
ก็บ่ได้
ลกกาแล้วเจ้าก็ลกเป็ดบ่
ตกเป็น
เป็น
ลก กว่า
แม่นบ่เป็นหยังปีนี้คือบ่เฮ็ดนาเจ้า
เขาบอกเอารถไถเฮ็ดให้
รถไถเจ้าไปไสซะ
บ่มี
ไอ้ เอ้าคือเห็นขับอยู่เพิ่นเอาไปทางไหน
ไส
คือเห็นอันนั้นเพิ่นขับอยู่รถไถเจ้าน่ะ
รถไถ
รถไถเขาบ่แม่นรถไถเจ้าบ่
รถไถเขา
อ๋อก็เลยบ่ได้เฮ็ดนาหมดอันทางอาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ด สิเอาไสกินข้าวบัดนี้
อาเราก็เฮ็ดอยู่แต่เราบ่ได้เฮ็ด ขายรถไถเขาก็บ่ให้ก็เลยบ่ได้เฮ็ด้
โอ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด บัดนี้พ่อจ้อยจะไปไสนะพ่อจ้อยจะ
ดำนาซอยรับจ้าง
ดำนารับจ้าง ได้ยินข่าวว่าอั่นโทรศัพท์ก็ติดต่อบ่ได้เนาะบ่าวก็โอ้ยว่าเป็นหยังน้อวะ
โทรศัพท์อีพ่อมัน อีพ่อถูก
อีพ่อทุบ ทุบเป็นหยัง
พ่อเบื่อ
ฮะ
พ่อเบื่อ
อีพ่อเบื่อ สร้างว่าแท้ เบื่อหยังอันนั้นน่ะ ຫື ເບື່ອຄົນໂທເຂົ້າບໍ່?
ມັນອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນ.
ເຈົ້າຄືວ່າມັນຖືກນ້ຳ
ຈະດຸມມັນ ຈະດຸມມັນອັນນັ້ນເດ້.
ອັນໃດ?
ຈະດຸມມັນບໍ່ດີ.
ກະດຸມຫຍັງ?
ອາ ຈະດຸມເຂົ້າເບັດອັນນັ້ນເດ້.
ມັນສາກບໍ່ເຂົ້າບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ມັນສາກບໍ່ເຂົ້າ.
ເຈົ້າຄືວ່າຕົກນ້ຳນະ ເຈົ້າເວົ້າຈະດີເດ້ນີ້ນະ.
ອາ ກໍຕົກນ້ຳ.
ຕົກນ້ຳ ຫາ ເຈົ້າຄືວ່າພໍ່ທຸບຖິ້ມຊະ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ອ່ານ ເຈົ້າໄດ້ໃສ່ຮ້າຍພໍ່ອີກແລ້ວເຈົ້ານະ. ເຮັດລາວຊິຫາຍເພິ່ນ.
ມັນແຕກ.
ໄປເມືອເຮືອນເຈົ້າ ໄປ ໄປ ໄປເອົາຂອງກິນຢູ່ລົດກ່ອນໄປ. ເພິ່ນຫາກໍມາແຕ່ນາອາໄປເອົາພີ່ນ້ອງ. ອີຫຼ້າມາເອົາ ມາຢູ່ລົດເດ້.
ແຂວງ
ຮະ? ໄປຢູ່ລົດບ່າວໄປ ໄປອັນກິນ ກິນເຂົ້າຊະຫຼາຍໆໄດ້ລະບໍ່?
ໃຫ້ວ່າຈະວ່າຈະຊິໄປຫານ້ອງນາເດຍ.
ໄປຫາແລ້ວ ແຕ່ວ່າມາຫາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ ເຈົ້າບໍ່ຢູ່. ພີ່ ວ່າຈະເອົາໄປ ໝາໃຜນີ້ ໝາເຈົ້າບໍ່? ຮະ? ຈັກມື້ໄປຫານ້ອງນາເດຍໄປບໍ່?
ໄປ.
ອຶບ ເບິ່ງ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປພີ່ ໄປເຮືອນເຈົ້າພີ່. ຂອບໃຈເດີທີ່ໄປເອົານັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຮະ?
ຂອບໃຈໃຜ?
ຂອບໃຈອາເຈົ້າແຫຼະ ລາວໄປຮັບເອົາເຈົ້າມາເດ້. ຫຼັງຄາຫ້ອງນ້ຳເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ເປື້ອນແທ້ນີ້ ຈະເປີດປະຕູໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້? ຄືມີແຕ່ຮອຍໝາແທ້ນີ້ ລະ ຄືມີແຕ່ຮອຍໝາແທ້. ເປີດໄດ້ບໍ່ປະຕູເຮືອນເຈົ້ານະ?
ບໍ່ໄດ້.
ພໍ່ກະແຈໄປນຳບໍ່? ເອົາ ຈະເຊັດຈ້ະ ເຊັດແລ້ວຊິນັ່ງໄດ້ຈ້ະ. ເອົາ ເຊັດ ເຊັດ ເຊັດ. ເຈົ້າກໍຖູຢູ່ບໍ່ເຮືອນນະ?
ຖູ.
ຖູ. ເຊັດບ່ອນນັ່ງເຮົາ. ເຈົ້າອັນຕື່ນມາເຈົ້າກໍຖູເຮືອນ ກວາດເຮືອນແລ້ວຫວາ?
ກໍຖູແຫຼະ.
ຖູບໍ່?
ໂດຍ.
ຖູມັນຄືມີແຕ່ຮອຍອັນໝາຮອຍອັນນັ້ນແດ່ນີ້ນະ.
ເອົາ
ຮະ?
ເຮົາເຮັດເລັວແລ້ວມັນມາຢຽບ.
ມາຢຽບອີກບໍ່? ໂດຍ. ໝານີ້ໜ້າຈະໝາຄົນໃນເຮືອນເພິ່ນນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້.
แต่อยู่เฮือนบัดนี้อั่นเดี๋ยวดอกบ่าวก็ซื้อข้าวมาให้กินอยู่เนาะ ยันว่าพ่อเพิ่นเอาไปนาพี่น้องเอ้ย
วัดดอก
ฮะ มาปูบนนั่งเขาโอเคเดี๋ยวกลับโอเคพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้กะซื้ออีหลากินข้าวเที่ยงยังใน12โมงกว่าเลย ซื้อกระพัดมาสองกล่องแล้วก็ มกปูมกปลาแล้วก็ไข่พะโล้ บำรุงน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ไข่พะโล้เคยอีหลา ไปกินตะแลง เฮือนก็เข้าบ่ได้
กินข้าวกับตำบะแดก
กินข้าวกับตำปลาแดก
เฮ้ยกินข้าวกับจำปาแดก
จำปลาแดก แซ่บบ่ แต่พอแล้วจะจ่อยดำแห้งอะไรพี่น้องนะ เบิ่งแขน โอ้ยอันนี้บ่ลกกาได้อยู่บ่เนี่ยนะ มือน้อยๆเนี่ย กำแพ้อยู่บ่
จำบ่พี่ กะมันใหญ่
กามใหญ่ อาบน้ำอยู่บ่เนี่ยนะ คือมีแต่ ไอ้อีหยังนี่ เอือบคำดำบ่ <laughs> น้องใส่น้องเอือบคำดำพี่น้องเลย อาบน้ำฮุกได้บ่เป็นสาวเลย โทรศัพท์กับบ่มีใช้แล้วพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์มันตกน้ำ
ตกน้ำ บ่แม่นพ่อจะทุบนะ
บ่แม่น อันนั้น
เจ้าไปลิ้นจังได๋บ่สิเข้าห้องน้ำเจ้ากันปะไว้ก่อนว่ามันจังบ่ตกใส่น้ำใส่ใน เบิ่งนี่นะอาบอยู่บ่น้ำเลยนะคำดำเกิมหูมันเลยนี่นะ
จะเบิ่งมันต่างมันน้อย
ตั้งมันน้อย
มันเป๋
จะนอนเต่งบ่ ฮะ
มันเป๋เอง
มันแปลเองมัน ห้องน้ำก็บ่มีหลังคาบ่ได้เลยเนาะ
โดย
เข็นนั่นเพิ่นเอาเงินมาให้อยู่พ่อจะบ่ได้เฮ็ดบ่ล่ะเพิ่นเอาไปซื้อหยัง
เพิ่นไปซื้อของกินเบิด
แม่นบ่เว้าจุดดีเด้อพ่อจะตีเจ้าได้ <laughs> เว้าบ่ถูก
เออ
<laughs>
ก็ไปซื้อของกินเบิด
ซื้อข้าวซื้อน้ำบ่
โดย
อืม
ขายถ่านเงินขายถ่านนำ
ขายทานได้เท่าใดแต่ละเทื่อ
ได้เทื่อละ10,000 8,000
โอ้ย เว้าบ่ถูก กระสอบหนึ่งอะมันเกือบ20,000แล้ว
สอบใหญ่ได้
ได้จักสอบบัดนี้นะ ได้หลายบ่
บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด จักเทื่อแล้วอั่นเอ้ยดนได้บ่าวบ่ได้เข้ามาหานะ บ่มียูทูบเบอร์มาหาเจ้าเลยบ่ บ่มีไผเลย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้นะ
บ่อลีเราก็บ่ได้เข้ามาหา
เบาเละพอเตียงก็บ่ได้มาบ่
ฮึ
แล้วบาดนี้ เหงาบ่
เหงา
เหงา โทรศัพท์ก็บ่มีใช้พี่น้องเอ้ย
บ่มีโทรแล้วมันตก
บ่าวแอน่ะโทรหาน้องเท่าไหร่มื้อแล้วพี่น้องเนาะ มันก็โทรบ่ติดแบบบ่เปิดเน็ตแตะเก้านะเพิ่นสิเปิดเน็ตเปิดหยังน้องเพิ่นสิโทรมาหาบ่าวแออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าสองมื้อสามมื้อเพิ่นก็โทรมาเล่นแล้วว่าส่งเสียงมาเล่นในบ่าวแอนี่มาหาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้นะ บัดเดี๋ยวนี้รถมิดสมอยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมิดจิลี่เลย ว้าว่าน้องใหม่นี่ไปอันไสน้อวะไปนอนนาบ่หรือว่าไปไสคิดว่าเจ้าไปนอนนาได้ บ่ได้นาก็บ่ได้เฮ็ดเพราะว่า
บ่มีดิน
บ่มีดิน เอาสั่งว่า
เขาบ่ปัน
เอาก็เดี๋ยวว่าเพิ่นปั่นให้อยู่เว้าสุกี้
ใช้ปันได้
เห็นพ่อจะเว้าอยู่
ปันได้
ปั่นอยู่นาเด้
หน้ายัง
นาเจ้าแหละนาอันผู้เจ้านะ
หน้าฟูยัง
ผู้จ้อยเจ้าแหละ
<laughs> หน้าเสียงแห้งนะ โอ้ย
วิไลไปหาน้องไอเดียอยู่บ่
นะ
จะไปหาน้องไอเดียอยู่บ่
เลย
เราใหญ่เรางามได้น้องไอเดีย เจ้าก็พยายามอาบน้ำแน่นะบ่จังสิได้ขาวงามคือลาว อันนี้ผัด น้ำก็บ่อาบอาบอยู่บ่น้ำนะ อาบจังได้เบิ่งกันคำดำเกิมอยู่นี่ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อันแบบนี้ผู้บ่าวเขาก็บ่มักเลยใหญ่มาแต่คำดำเกิมอยู่ นะ ถ้าบ่ได้ยินเสียงบ่หยังก็ต้องขอโทษขออภัยเหมือนกันแบบเสียงลมเสียงหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ได้สิเข้าเฮือนได้จ้ะวันนี้นะ เจ้าสิออกนาบ่
บ่ได้ทางนี้หรอกแต่ทางหน้าบ้านบ่ได้หรอก
บ่ได้ล็อกบ่ แต่ว่าเข้าทางหลังได้มันเนาะ ใช้แบบว่าเบิ่งในโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์มันแตกแล้ว
แต่ก็มาเบิ่ง ได้บ่อยากบ่าวอยากเห็นนี่นะบางทีบ่าวบางทีเอาไปซ่อมให้ก็ได้
ซ่อม
มาเบิ่งดูมาเบิ่งไป เบิ่งเดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปเอาโทรศัพท์มาเบิ่งก่อนพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดน้องใช่ไหมบอก FC
มานี่แหละ
โทรศัพท์มาหาบ่เห็น
เจ้าหาบ่เห็น
หาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
ใส่หลอกเลย
พ่อใส่ล็อก ก็เมื่อกี้จะคือว่าล็อกแต่ทางนอกทางในบ่ได้ล็อกทางหลังบ่ได้ล็อกจ้ะ
ล็อก
ตัวนั้นเด้ตัวหลังด้านหลังเด้
ล็อกคือกัน
ล็อกคือกัน บัดเจ้าเจียนเข้าเฮือนจังได้ซะบัดนี้
จักแล้ว
จักแล้ว
กินข้าวน้ำพุ่น
กินข้าวน้ำเขาเด้บ่าวซื้อมาให้แล้วข้าวผัดทะเล
มีกุ้งบ่
มีกินบ่
เขียวค่อยนี่
แข้วควาย โยแข้วอันนั้น เจ้ากำลังสิถ่ายแข้วกำลังสิใหญ่เป็นสาว สิบ่ได้อันซื้อโทรศัพท์ให้น้องใหม่ซะบ่ให้น้องให้เนาะ เอาบ่โทรศัพท์ใหม่ เอาลงรู้จักความเด้
เลย
เป็นคนดีเด้อ
เลย
ดุเฮือนชาตินี่ตื่นมาถูมื้อไหนมีแต่หอยหมานี่นะ <laughs> เบ้ามานั่งกันก็เปื้อนเลยนี่นะ นี่ ตื่นมาเจ้าถูคือจากคันเจ้าบ่ได้ไปนำพ่อเจ้าไปจะไปนำพ่อทุกมื้อบ่
ไปทุกมื้อ
ไปทุกมื้อไปตากแดดนี่นะ
อยู่โฮมมาตี
<laughs> อยู่ห่มเจ้าก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกแบบนี้นะมันจังบ่ดำ จะได้พาไปหาน้องกันไอเดียนั้น เราละงามแท้เราขาวได้สิบอกให้ รักษาผิวเด้อบัดนี้นะอาบน้ำแน่เลยนะพุกออกอัน
ลูก
ฮะ
ลูก
นกกระยามันนั่นน่ะนะ มื้อหนึ่งเนี่ยอาบอยู่บ่น้ำเนี่ยนะ หืตอนเช้าตอนยังอาบบ่
อ้าว
เป็นผู้หญิงอ่ะต้องอาบน้ำแต่ตื่นมา นึกถ้าว่าเจ้านึ่งข้าวบ่
หนึ่ง
บ่ได้นึ่งแหล้ว
หนึ่ง
นึ่งบ่ เป็นนึ่งเช้าแล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็อาบน้ำอาบใน
เขาก็ตำบักหุ่งให้พ่อกิน
ตำหุ่งให้พ่อกิน จะให้ตำให้กินเด้ มื้อหน้าเนาะ มื้อหน้ามื้อนี้เพิ่นเข้าเฮือนบ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อหน้าบ่สิซื้อหมกหุ่ง มาให้ตำ
กับกระปุ้น
จะป่นบ่โอเคโอเคมื้อหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วจัง มาให้น้องตำให้กิน ก็สรุปกะปีนี้น้องบ่ได้เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเอ้ยกะบ่มีรถไถพี่น้องเอ้ยกะไปคนอื่นเฮ็ดแม่นบ่เท่าที่บ่แอถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะว่าบ่มีคน
เลย
อันนั้นมีรถไถหรือว่ารถอีแต๊กเฮานะพี่น้องเอ้ยบ่มี คนไถคนหยังพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องให้คนอื่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็น้องใหม่ก็ พ่อมันก็ไปรับจ้างไถหุ่นนาเขานี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าดำนาเนาะอีหล่าเนาะ
เลย
อีหล่าก็ไปเพิ่นว่าเพิ่นไปดำมันดำนาหรือว่าลกกาได้มื้อเท่าจักพันก็ 3,000 บ่ 3,000 หรือ
สาม
6,000
3,000เจอ6,000 8,000
แต่ละมื้อได้โอ้เก่งได้พี่น้องเอ้ย
เลย
แต่ว่าเงินไทยก็บ่ฮู้ว่าจักบาทเนาะ
เลย
3,000 6,000 <laughs> นี่นะ <laughs> เนาะเดี๋ยวนะขนาดชาวบาทกับ 10,000 ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ เหรียญ2เหรียญนี่แหละมั้งพี่น้องเอ้ยบาท2บาทเนี่ยเนาะประมาณนี้แหละ จะคือเก่งแท้คือบ่เฮาอันนั้น ฮ้อนบ่ฮ้อนหลายบ่หรือจังได
นอน
ฮ้อนเนาะ อดทนเอาพี่น้องเอ้ย กะ FC กะคิดฮอดเจ้าหลายเนาะก็บ่มีไผมาเยี่ยมมายามเจ้าเลยบัดนี้นะ
เลย
เพิ่นก็ให้บ่าวแอมาให้อ้ายนำหาเจ้า
ไปหาน้องเดียเบิดคน
ไปหาน้องเดียเบิด
บัดยังเข้าไปหาน้องนาเดีย
ไอเดียน้องไอเดีย
เดีย
โอ้เราเป็นตาแพงเนาะเจ้าพัดเด็กดื้อเขาก็บ่ได้นั่นน่ะบ่จะแพงเลยเดี๋ยวนี้ แต่พยายามมัน <coughs> เป็นเด็กดีเพิ่นจังแพงเว้าม่วนๆนี่ล่ะเด้อ บ่ดื้อบ่หยังมันนี่นะเด้อ
เลย
เพิ่นจังเข้ามาหาเจ้าอันนี้นะมาเล่นนำเจ้า อันนี้มาแล้วเจ้าแล่นหนีปะเพิ่นเพิ่นก็บ่มาไกลแหละบัดนี้นะ เด้อ
เลย
ถ้าผู้ใดรู้จักความนะเพิ่นนั่น ฮักแพงนะเพิ่นสิมาหาทุกมื้อทุกมื้อบัดนี้นะ นี่ล่ะก็เปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเป็นคนดี ผู้ใหญ่มาหาหรือว่าผู้ใดมาหาก็ฮักแพงเพิ่นเว้านำเพิ่นเออล่ะ
เลย
ก็จะบ่เหงาบัดนี้นะจะมีหมู่มีหยัง
มันคือเป็นเสือเจ้าหนุ่มจึงปีนวะ
<laughs> ก็บ่ปีนอะไรมันแบบซี่หลาย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้ก็พา FC มาหาน้องใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกะมาเห็นน้องก็คือว่าแล้วน้องก็ ขาดสารอาหารแน่กะทั้งจ้อยทั้งดำพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอาจเห็นในกล้องบ่อยอาจจะสิบ่ปานใดเนาะแต่ว่า ตัวจริงของน้องอ่ะ ดำแล้วก็จ้อยแฮงเนาะเวลากินข้าวมื้อจะคาบนะ มื้อละจักคำ
สี่คำ
<laughs> มื้อละสี่คำเฮ็ดได้สิมีแฮงย่าง
แปดคำ
กินข้าวกับจ้ำปลาแดกโอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่เหม็นบ่จัง บ่เหม็นบ่ <laughs>
แม่น
กินข้าวจี้เอามันเนี่ยนะ ข้าวจี้ เดี๋ยวเทื่อหน้านะบ้าวมันสิซื้ออัน ไอ้นั่นมาให้พี่น้องเอ้ย
พูด
ลมแฮง
กับบักหุ่ง
ฮะ
บักหุ่ง
เอากับป่นมะฮุ่งเนาะมาตำกินเขาเจ้าไปดำหน้าเนี่ยบ้าวจะออกไปหาอยู่ประจำตำกินตอนเที่ยงแบบนี้นะ ว่าเมื่อดำหน้าซอยบ้าวบ่
เขาใส่หมักพริกส้มหมา
อ๋อจะกินทันใดทันใดสามเลยค่ะเผ็ด
เพชรบ่อยากใส่หลาย
อ๋อ
ยันเจ็บท้อง
มันเจ็บท้อง ดีมากดีมากพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็ สิได้อัน ลา FC เมื่อได้พี่น้องเอ้ยก็จะให้น้องเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะเวลาจะออนกินนี่ไว้ใช้นี่นะ
ไว้เฮือนพุ่น
ไปเฮือนพุ่นบ่
เฮือนปู่
เฮือนปู่เนาะแต่ว่าทางหลังเฮือนน่ะเข้าได้บ่
ได้
กะบ่แอก็สิมาขอเว้าไว้เรื่องหนึงเนาะเรื่องน้อยพี่น้องเนาะก็เป็น FC ก็น่าจะบ่เป็น FC บ่แอร์ชัยบุรีก็แล้วกันพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ที่ว่าบ่แอนี่มาฮักน้องแล้วก็ฮักน้องไอเดียพี่น้องเนาะเพราะว่า เห็นเพิ่นมาคอมเมนต์บ่แอเนาะแบบนี้นะก็บ่กี่คนเนาะ FC น่าจะบ่แม่น
หักน้องนาเดียหลายบ่
ฮะ
หักน้องนาเดียหลายบ่
เดี๋ยวฟังเบาๆกัน ที่ว่าบ่แอน่ะมาฮักน้อง ไหมแล้วก็ฮักน้องไอเดียเนาะเพราะว่าน้องใหม่นี่บ่แอเข้ามาแต่มื้อแรกก็มีความแบบผูกพันกันพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่แอก็ฮักคือน้องสาวบ่แอเพราะว่าเฮือนบ่แอน่ะบ่มีผู้หญิงอยู่แล้วพี่น้องแล้วก็ฮักส่วนน้องไอเดียก็ฮักแพงคือกันเนาะอายุเพิ่นก็ส่ำกันแบบนี้นะแล้วก็เห็นเพิ่นมาอั่นคอมเมนต์เนาะเรื่องลูกเนี่ยเพิ่นว่าอั่น คือว่ามีลูกตัวเองอยู่ฮักคือบ่ฮักบ่หยังพี่น้องเนาะก็บ่แอก็สิ บ่เว้าหยังหลายเนาะเพราะว่าบ่แอก็เคยออกมาชี้แจงมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบ่แอก็ เลิกลากันมาก็1 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ่แม่นลูกบ่แอดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าลูกไผนะไผก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่แอก็ลูกผู้ชายพ่อคือบ่แอชี้แจงอยู่ในคลิปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบางคนมามันยังบ่รู้เรื่องราวพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาคอมเมนต์ให้บ่แอว่า เว้าจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องมันแบบคือแบบรับบ่ได้อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้นะก็ฝากถึง คนที่มาคอมเมนต์บ่าวแอแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าก็ฮู้อยู่แล้วว่าบ่แม่น FC ของบ่าวแอร์ชัยบุรีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย นะก็ฝากถึงเพิ่นเนาะที่ว่าเฮ็ดหยังก่อนสิคอมเมนต์หยังก็ลองไปพิจารณาเบิ่งศึกษาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าไผผิดไผถูกว่ามันเป็นจั่งใดเรื่องราวของเขาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้นะ ก็บ่อยากให้คอมเมนต์กันถ้าคอมเมนต์มาแฮงๆแล้วมันเสียใจพี่น้องเอ้ยเนาะว่า บัดนี้นะเฮามาอ่านมาหยังมันก็บ่สมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากถึงนำพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฮักน้องฮักนุ่งนี่ก็ฮักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้ฮัก สิมาหวังเอาวิวเอาหยังบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่แอนะก็เคย ส่วนหลายน้องใหม่เนี่ยก็มีแต่เงินบ่แอแน่ซื้อแล้วก็ ซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังมาให้แล้วก็ทางแฟนบ่แอนำพี่น้องเอ้ยเนาะแบบนี้นะซื้อ บ่ได้มีเงินผู้ใหญ่แบบ ใจบุญที่ว่าอั่นฝากมาให้ซื้อข้าวซื้อของหรือว่าอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็แบบนี้นะก็ คนทางผู้ใหญ่ก็อาจมีบ้างพี่น้องเนาะแบบนี้นะ น้องใหม่ก็เฮ็ดด้วยใจได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากับน้องใหม่เนาะก็ฮักแพงอีหลีคือน้องไอเดียก็ฮักแพงอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ย ก็บ่แอซาบุรีก็สิได้ขอตัวลาได้ล่ะเอ้ย มื้อนี้นะ ก็ ให้เจ้านั่นเด้อบัดนี้นะ เป็นเด็กดีเด้อบัดนี้นะไปช่วยพ่อช่วยแม่ ก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ใส่ชุด เสื้อผ้าแขนยาวแน่ล่ะเจ้าจึงบ่ดำเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวสิมาพาไปหาน้องไอเดีย
โดย
เนาะให้เจ้าอาบน้ำแต่งตัว ขาวๆอะไร เราก็ขาวงามเด้ยันเจ้าสู้เราบ่ได้เด้ <laughs> นะ พยายามอาบน้ำหุกสบู่หุก ขัดผิวด้วยล่ะเด้อเช็ดหุกหูหุกหยังนี่แหละ ให้มันงามเด้อ ผมก็ตื่นมาก็หวีเป็นได้เห่าได้เศร้าได้เห่านะ ยัง เฮ็ดจังไดบ่ตัดออกบ่ เบิ่ง มันยังหลายอยู่มันเศร้าหมดแล้วบ่นี่นะ
ยังมีเหลือแต่ไขมัน
เหลือแต่ไข่มัน
ไข่กับโต
เจ้านะ ไปเล่นน้ำหมูแล้วติดบ่เนี่ยนะ
โดย
มีแต่ตัด โล้นโกกเลยนี่นะ มีแต่ไข่รีบมันบ่เนี่ยนะ
ไข่ตึงก็มี
ไข่ตึงก็มี
โดย
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายจะห้างเนาะมื้อนี้ก็บ่แอซาบุรีก็น้องใหม่ก็สิได้ขอตัวลา FC พ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเนาะที่ว่า ทาง FC น้องใหม่แล้วก็น้องเอ้ยทางบ่าวแอซาบุรีเนาะที่น่าฮักหมดทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันพี่น้องนะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะก็สิมาหาน้อง ไอ้ใหม่พาไปหาเล่นน้ำน้องไอเดียกันแล้วกันพี่น้องเนาะน้องนั่นแหละเนาะ
โดย
ไปลาท่านผู้ชมกันเนาะ
บา
บาย
ย